เลิศ เธอมันเลิศค่ะ มี gloss กับ lip matte เธอรอเลยนะ เธอรอเลย เธอดูฉันจะต้องแต่งให้ลูกสาวฉันอีกหลายคนเลยกำลังรอฉันอยู่
ฮะใคร
ลูก
ใครสิแต่ง
เอาหน้ามาเข้ากล้องหน่อยลูก
ใครสิแต่งน้ำเจ้า
การ์ดเอาหน้ามาหน่อยลูกดูหน้านี่ ลูกสาวฉันอีกคนต่อไปค่ะ เธอมันเลิศค่ะ เห็นไหมอันนี้คือแต่งแบบ feel อยู่บ้านนะ feel ทำงานอยู่บ้านกับเด็ก
ในกลุ่มเฟซบุ๊กเกาะสีชัง
ๆ เราไม่ต้องแบบ ไปอะไรมากมายค่ะ feel แบบแต่งอยู่บ้านกับเด็กๆไงคะ ทรงผมฉันไม่ได้เซ็ตนะ
หนึ่งผลงานเพลงครับ
อันนี้ฉันก็ทำแล้วก็หวีหวีหวีแค่นี้เธอ
เดี๋ยวฝากพี่ต่อน้องส่วนอีกกันเลยกันครับผม
หลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จสิ่งหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ที่รักจ๋า สิ่งที่เราลืมไม่ได้นี่ค่ะ ฉีดเข้าไปค่ะ
ละคือน้ำสาวคนที่เคยได้เห็นโอ้คือตายขี้เหรอวะ ผู้เคยส่งสายตา กับรอยยิ้ม
เธอ
ให้
เธอรอเลยค่ะ
และแม่นเจ้าหูแน่บ่น้อว่ามีคนคิดพอ
รอเลยค่ะ